สนับสนุนโดย Suzuki Deal of the Year ดีลสุดพิเศษส่งท้ายปี มอบส่วนลดสูงสุด 84,000 บาท พร้อมผ่อนนานสูงสุด 99 เดือน หรือเลือกรับ Suzuki Worry Free Program ที่จะช่วยดูแลรถคุณนานถึง 7 ปี รับโปรโมชั่นสุดพิเศษได้แล้ววันนี้ถึง 31 ธันวาคม 2567 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th หรือโชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ ก็เป็นข่าว ที่จะต้องพูดถึงนะครับ เป็นประเด็นในช่วง FIFA Day กับการต่อสัญญาของโมซาล่าเวอร์จิล ฟานไดค์และก็เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แต่ว่าที่เป็นประเด็นข่าวตอนนี้คือเรื่องของโมซาล่าถ้ารวม 3 คน นับถอยหลังนะครับ จนถึงวันที่ 1 มกราคมอีก 52 วัน ถ้าไม่มีการต่อสัญญา ซึ่งจริงๆ กรอบการต่อสัญญาเนี่ยมันผมว่ามันประมาณสิ้นเดือนเนี่ย30 พฤศจิกายนเนี่ยคงจะต้องรู้เรื่องแหละ ถ้าไม่รู้เรื่อง 1 มกราคม 3 คนนี้สามารถเซ็นสัญญาย้ายทีมแบบฟรีๆลิเวอร์พูลจะไม่ได้ค่าตัวเลยนะครับ จะไม่ได้ค่าตัวในการย้าย ก็จะเซ็นกับใครก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ฟรี คราวนี้มันก็เลยเป็นประเด็นข่าวขึ้นมาในช่วง FIFA Day โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของโมซาล่านะครับ ย้อนไปเมื่อ วันที่ลิเวอร์พูลชนะอาร์เซนอลวิลล่า 2-0 นะครับ คุณผู้ชมคงเห็นว่าในช่วงถ่ายทอดสดก็จะมีการจับป้าย เขาเรียกเป็นแบนเนอร์ของแฟนบอล ซึ่งก็เป็นแฟนบอลทั้งที่ยุโรปส่วนใหญ่นะครับ ก็จะมีป้าย ข้อความมีรูปภาพ แต่ว่า ป้ายเนี่ยมันมอบให้กับซาร่าโดยเฉพาะนะครับ คือป้ายเนี่ยเขาอ่านว่าFSG he fires a bow now give Mo his dough อันนี้ก็เป็นคำคล้องจองนะครับ FSG ก็เจ้าของทีมลิเวอร์พูล he fires a bow ก็คือ fires a bow ยิงธนูโก่งคันศร a bow ฮะก็เป็นท่าดีใจของเขานะครับมาร้องมาพ้องเสียง นะครับ ก็ให้เหมือนว่าเนี่ยเขาโชว์ผลงาน ส่วน now give Mo his dough dough D O U G H เนี่ยก็คือโดนัทใช่ไหม แต่ว่ามันเป็นสแลงภาษาอังกฤษของคนอังกฤษเนี่ยสแลงของ dough ก็คือเงิน นะเพราะฉะนั้นคำแปลก็คือ เขาสร้างผลงานเนี่ย เนี่ย แสดงท่าดีใจหลังจากยิงประตูได้เนี่ย fires a bow เพราะฉะนั้น give Mo his dough ก็เอาดิก็ต้องจ่ายเงินให้เขานี่ก็คือ FSG โดนนะครับ เพราะแฟนลิเวอร์พูลที่อังกฤษตอนนี้เริ่มจะมีปฏิกิริยาแล้วว่าจากผลงานที่ซาร่าทำมาต่อเนื่องในทุกๆฤดูกาลโดยเฉพาะฤดูกาลนี้นี่ นะ10ลูก 10 แอสซิสต์17 เกมทุกรายการสุดยอดมากๆนะครับ คือตอนนี้ก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมา ปรากฏว่ามันมีข่าวจากนักข่าวอียิปต์ครับ นักข่าวอียิปต์เนี่ย คุณมามูดเนี่ยเขาก็เล่นโซเชียลมีเดียเขาก็เป็นคนรายงานว่า โมซาลาห์เนี่ยจะไม่ได้ไปรับใช้ทีมชาติอียิปต์ในช่วง FIFA Day ซึ่งอียิปต์จะเจอกับเคปเวิร์ดกับบอตสวานานะเป็นฟุตบอลแอฟริกันคัพออฟเนชั่นส์รอบคัดเลือกซึ่ง อียิปต์เข้ารอบไปแล้วนะครับ เขาบอกว่าก็เหมือนกับได้รับอนุญาตให้พักจังหวะพอดีบังเอิญนะครับซึ่งคุณมามูดเนี่ยเขาโพสต์แล้วก็มีการพูดถึงรายงานนะครับว่าโมเนี่ย จะใช้ช่วงเวลาเนี้ย ไปช่วงเบรกเนี่ยก็จะมีช่วงที่พักนะฮะนักบอลก็ต้องพักอยู่บ้างก่อนที่จะมาตัว เตรียมตัวฝึกซ้อมถ้าคนที่ไม่ได้ติดทีมชาตินะแต่เนี้ยโมเนี่ยจะบินไปดูไบบินไปไหน ดูไบเนี่ยก็จะไปเจอกับ คุณลามีอับบาสซึ่งเป็นผู้จัดการส่วนตัวคุณลามีอับบาสเนี่ยเป็นผู้จัดการส่วนตัวของ โมซาลาห์เป็นคนโคลัมเบียแต่พูดภาษาอาหรับิกได้ เพราะนั้นคนนี้มีบทบาทค่อนข้างสูงในเรื่องของการต่อสัญญาของซาลาห์และบางทีชอบโพสต์ ทางโซเชียลมีเดียด้วยแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวผมบอกว่าเขาโพสต์อะไรนะครับก็คุณมามูดนักข่าวอียิปต์เนี่ย ก็รายงานว่าเนี่ยซาลาห์จะใช้โอกาสเนี้ยไป คุยกับอามีร์อับบาสแล้วก็ น่าจะมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสัญญาอันนี้ฟังหูไว้หูนะครับแต่เป็นข่าวจาก นักข่าวอียิปต์ ที่รายงานเรื่องโมซาลาห์แล้วก็ ต่อด้วยเรื่องการต่อสัญญา เดี๋ยวดูนะว่ามันจะเป็นอย่างไรต่อไปคราวนี้ คุณลาเมียบาสผู้จัดการส่วนตัวเนี่ยเขาก็โพสต์The best in the world เนี่ยเห็นไหมคือเขาไป เขาเรียกว่าเป็น ไป repost ไอ้โซเชียล X นะฮะซึ่งเดิม Twitter นั่นแหละ ของพรีเมียร์ลีกที่เขามีภาพดูตามภาพไปเลยนะคุณผู้ชม most goal involvement this season เนี่ยใช่ไหมพรีเมียร์ลีกเขาโพสต์ว่าเนี่ยก็เป็นโมซาลาห์ นะครับสร้างความประทับใจอย่างสุดยอดในฤดูกาลนี้ตั้ง จนถึงล่าสุด 14 ลูกนะ most goal involvement this season หมายถึงว่า ทั้งยิงทั้ง assist ให้กับทีม ลาเมียบัสอิซ่าเนี่ยเขาเป็น ผู้จัดการส่วนตัวซาลาห์อันนี้เขาเคลื่อนไหวแต่มันเคลื่อนไหวแบบนี้มันคืออะไร มันคืออะไร น่าสนใจนะนี่คือนักเตะที่ดีที่สุดในโลก ลิเวอร์พูลควรจะเก็บไว้สิ อะไรแบบนั้น ซาร่าจะหมดสัญญากับลิเวอร์พูลคือมิถุนายน 2025 ก็คือปีหน้าอีกไม่ถึง 7 เดือนเนี่ยนะครับแต่ว่ามกราคมเนี่ยจะย้ายทีมอิสระ ถ้าลิเวอร์พูลไม่สามารถจะต่อสัญญาได้นะครับ FSG ทุกคนก็รู้แฟนลิเวอร์พูลก็รู้ว่าเงื่อนไขของพวกเขาเนี่ยเขาจะมีโมเดลอยู่ นักเตะอายุเกิน 30 จะไม่ต่อจะไม่ให้สัญญาง่ายๆ ดูข้อมูลอาการบาดเจ็บ แล้วก็ประเมิน performance ในอนาคตจากอายุ ซึ่งถ้าเป็นเงื่อนไขเนี่ย 32 ปีย่าง 33 ของซาร่าเนี่ย ก็อาจจะทำให้ FSG คิดหนักกับค่าจ้างที่ต่อสัญญาครั้งก่อนก็คือ ที่เป็นตัวเลขที่สื่อเขารายงานนะ 350,000 ปอนด์ 350,000 ปอนด์ก็ 10 กว่าล้านบาทต่อ 7 วันนะ ค่าจ้างเขาเนี่ย 7 วันเนี่ยได้เงินทำงาน 10 ล้านบาทนะครับ ถ้าต่อมันก็ต้องมีการเพิ่มค่าจ้างหรือเงื่อนไขอาจจะเท่าเดิม แล้วก็เพิ่มจำนวนปีอย่างมากก็ไม่เกิน 2 อันนี้เป็นการสันนิษฐานเป็นการคิดประเมินจากทิศทางข่าวว่ามันน่าจะออกมาแบบนี้ หรือถ้าไม่ยื่นเนี่ยผมไม่เชื่อว่าไม่ยื่น ผมเชื่อว่า FSG เนี่ยยื่นอยู่แล้วล่ะ แต่อาจจะเป็นเงื่อนไขที่อยู่ในตัวเลขเท่าเดิม และสัญญาเนี่ยให้นักเตะที่อายุเกิน 30 เนี่ยแค่ 2 ปี ซึ่งถามว่ายากไหมมันก็ค่อนข้างยากอยู่นะสำหรับเงื่อนไขนะตรงนี้เงื่อนไขของ FSG เพราะนั้นมันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ทุกคนตอนนี้มันมีแต่ข้อสันนิษฐานกันนะครับ ก็ The Athletic ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันกีฬาชื่อดังครับ แต่เป็นของคนอเมริกันนะเขามาเป็นก็เปิดที่อังกฤษด้วยเขาเรียกว่า The Athletic UK ก็เป็นของ New York Times เขานั่นแหละเขาทำก็เชิงลึกเขาก็ตั้งบทความเขาน่าสนใจคุณผู้ชมดูตามภาพที่ผมพาดหัวให้อ่านกันนะครับ ก็คือว่า Is Liverpool owner really ready to lose Mohamed Salah? เจ้าของทีมลิเวอร์พูลพร้อมจริงๆเหรอที่จะเสียซาร่าตอนนี้ทุกคนเอางี้สื่อแฟนความกดดันเนี่ยพุ่งไปที่ FSG ในฐานะที่เป็นเจ้าของทีมลิเวอร์พูลแล้วก็อาจจะได้ถูกมองว่ามักจะไม่ค่อยจะใช้จ่ายเงินนะครับหรือว่าใช้จ่ายเงินแบบสมเหตุสมผลไม่ทุ่มซื้อนักเตะไม่ให้เพดานนักเตะมันสูงมากอันนี้ก็เป็นสไตล์การบริหารงานของเขาแต่ตอนนี้ทุกอย่างมันพุ่งไปตรง FSG เฮ้ยคุณนักเตะที่ดีอย่างซาร่าเนี่ยแล้วผลงานชัดเจนนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูล7 ปีเนี่ยชัดมากดีที่สุดและเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ด้วยคุณจะไม่เอาไว้เหรอคุณยอมหน่อยไหม อาจจะเพิ่มเป็น 400,000 ปอนด์อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นความคิดของสื่อแล้วก็แฟนบอลก็แล้วกันนะครับก็ทุกคนอยากให้ซาร่าต่อเอาเป็นแบบนี้แต่ว่า FSG ตอนนี้ยังไม่มีความเคลื่อนไหวภายใต้ทีมหลังบ้านชุดใหม่ มีคนหน้าเดิมคือไมเคิลเอ็ดเวิร์ดแต่ว่าไมเคิลเอ็ดเวิร์ดก็จะเป็นช่วงเป็นคนที่คุมนโยบายก็เป็น CEO ฟุตบอลของ FSG ในส่วนของการต่อสัญญาเนี่ยแน่นอนมันเป็นนโยบายแต่คนที่เดินเรื่องก็คือริชาร์ดฮิวส์พอกีฬาที่จะโดนแฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ยตำหนิน่าดูเลยแฟนบอลในเมืองไทยก็แล้วกันนะครับ นะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นเรื่องหัวเลี้ยวหัวต่ออยู่กับการที่จะต่อสัญญาของซาร่าหรือไม่ต่อความกดดันอยู่ที่ FSG ซึ่งตอนนี้ทิศทางมันพุ่งไปทางนั้นนะครับ ถ้าให้สรุปสถานการณ์นะผมว่าแหม มันคาดเดายากแต่คำถามที่ผมอยากจะฝากถามและคุณผู้ชมที่เป็นแฟนลิเวอร์พูลหรืออาจจะเป็นแฟนทีมอื่นที่เข้ามาชม JK Jackie Channel เนี่ย ได้ร่วมกันแชร์ไอเดียก็แล้วกันว่า ถ้าคุณไม่เอาโมซาร่าไว้ ถ้าคุณไม่ตัดสินใจต่อสัญญา ปล่อยให้หมดไปเป็นฟรีๆเป็นนักเตะที่ย้ายทีมได้อิสระในวันที่1มกราคมปีหน้าเนี่ย คุณอยากใครมาแทน ทางด้านขวา คุณจะมั่นใจนะฮะกับเคียซ่าหรือไงแล้วลุยดิอาสไปเล่น ก็ตรงนี้ก็เป็นหนึ่งใน คำถามที่เรารอคำตอบอยู่ซึ่งแน่นอนตอนนี้เวลามันบีบมาเรื่อยๆนะครับเวลามันบีบมาเรื่อยๆเพราะนั้นเนี่ยในช่วง FIFA Day เนี่ย เราก็จะได้เห็นความคืบหน้าของเรื่องการต่อสัญญาโดยเฉพาะยิ่งตอนนี้ประเด็นมันพุ่งมาที่ โมซาร่าก่อนหน้านี้มันเป็นฟันไดใช่ไหมแต่ตอนนี้ก็ไม่รู้คุยกันยังไงก็ ข่าวว่าเงียบไปแล้ว ข่าวบอกว่าติดต่อคุยกันอยู่มันหลายวันแล้วนะเป็นอาทิตย์แล้วแต่ตอนนี้เราก็มาดูว่าเป็นโมซาร่าเนี่ย ได้พักทีมชาติอียิปต์ไม่ต้องไปเล่นทีมชาติกำลังจะบินไปดูไบไปเจอกับผู้จัดการส่วนตัวรามีอับบาสอิซา แล้วเราคอยดูทิศทางข่าวว่ามันจะออกมาแบบไหน นะครับเรื่องของโมซาร่าซึ่งผมเชื่อแฟนลิเวอร์พูลที่เป็น สมาชิกของ JK Jackie Channel แล้วก็แฟนทีมอื่นก็แล้วกันนะครับที่มาติดตามช่องผมเนี่ย น่าจะคิดคล้ายๆกันว่าลิเวอร์พูลควรต่อ แน่นอนเราก็มองในมุมของแฟนบอลนะเราไม่ใช่เจ้าของทีม ไม่ใช่นักธุรกิจที่เขามองเรื่องเงินเป็นหลักใช่ไหมเขามีเงื่อนไขอะไรต่างๆก็เป็นรูปแบบบริษัทอย่างมืออาชีพอันนั้นก็ว่าไปแต่เรื่องฟุตบอลเนี่ย บางครั้งการตัดสินใจ ควรจะมีพื้นฐาน เรื่อง sensitive เรื่องความรู้สึก มากกว่า sensible เรื่องของเหตุผล กฎมีไว้แหก ก็ในเมื่อคุณตั้งเพดานคุณกับสำหรับนักเตะที่กำลังจะเป็นตำนานเนี่ย นะครับแน่นอนซาร่าต้องการที่จะเล่นกับลิเวอร์พูลไม่งั้นเขาก็ย้ายไปซาอุตั้งแต่ปีที่แล้วละใช่ไหมอันนี้ผมก็มองแบบนี้นะ ก็วัดใจ FSG ก็แล้วกันตอนนี้ว่าจะเป็นยังไงคุณผู้ชมถามคุณผู้ชมว่า คุณผู้ชมคิดว่าโมซาร่าเนี่ย จะได้รับการต่อสัญญากับลิเวอร์พูลหรือไม่ กรอบเวลาเนี่ยผมว่าสิ้นเดือนนี้รู้ผล 30 พฤศจิกายนเนี่ยน่าจะ ได้ข้อสรุปถ้า 30 พฤศจิกายนยังไม่มีการต่อ อันตรายนะจ๊ะ <laughs> อันตรายนะจ๊ะ อันตรายอันตราย อันตรายนะอ่ะก็รอดูว่า FSG เขาจะมองอย่างไร ส่วนเรื่องของเทรนต์กับเวอร์จิล ฟานไดค์เรื่องการต่อสัญญาเนี่ย ก็ยังไม่มีข่าว มีแต่ข่าวเรื่องเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ที่ ได้รับบาดเจ็บในเกมที่พบวิลล่าออกจากสนามตั้งแต่นาทีที่ 25 เจ็บ hamstring นะครับกล้ามเนื้อต้นขา ซึ่งข่าวล่าสุดเนี่ยนะครับบอกว่าเทรนต์เนี่ยจะพัก 2 สัปดาห์ก็คือ 14 วันพอดีเลยช่วง FIFA Day แล้วก็รอลุ้นว่า สภาพร่างกายจะฟื้นฟูได้ดีขนาดไหนนะครับเพราะมันไม่ได้ผ่าไม่ได้อะไรอยู่แล้ว ก็พักให้ มันหายไม่ขัดนะครับไม่เจ็บ นัดแรกคือ 24 พฤศจิกายนนะครับจากวันนี้เนี่ยวันนี้วันที่ 11 ก็ 13 วัน 14 วันพอดี จะเจอกับ เซาท์แฮมป์ตันไปเยือน เขาบอกว่าถ้า เล่นไม่ได้ เนี่ยหรือไม่มีชื่อสำรองเนี่ยก็น่าเป็นห่วงเหมือนกัน นะครับเพราะ 2 นัดต่อไปก็คือเรอัลมาดริดในแชมเปี้ยนส์ลีกและวันที่1ธันวา ต้อนรับการมาเยือนของแมนซิตี้ซึ่งเป็น2เกมหลังเนี่ยสำคัญไม่กับเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยผมว่าก็ ยังมีคอนเนอร์แบรดลีย์นี่เขาไปเล่นแค่กับทีมชาติไอร์แลนด์เหนือ นะก็รอดูว่าเทรนต์เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วกลับมาที่เรื่องของการต่อสัญญาอีกนิดหนึ่งนะครับเรื่องซาร่าเนี่ย ฟานไดก็พูดว่า physically ก็คือโดยสภาพร่างกาย ฟานไดเชื่อว่าซาร่ายังเล่นได้ในระดับท็อปอีก 2 ปี เหมือนพูดเป็นนัยๆนะพูดแบบนี้เหมือนอยากให้ต่อใช่ไหม mentally ก็คือสภาพจิตใจนะครับ เขาบอกว่า เป็นนักเตะที่มาสุดยอดมากนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนี้เล่นได้อย่าง ทุกอย่างอยู่ในกำมือของซาร่านะครับในการเล่นเพราะฉะนั้นฟานไดเขาค่อนข้างมั่นใจกับซาร่ามากนะครับแต่ตัวเขาก็ไม่รู้ว่าจะได้ต่อว่า ก็เป็น3นักเตะที่มีผลกระทบถ้าหากว่า ลิเวอร์พูลจะ ไม่ได้ต่อสัญญาอะไรเลยกับ3คนนี้เนื่องจากว่าเพดานค่าจ้าง3คนนี้รวมกันเนี่ยมันเกินมันระดับ1ล้านปอนด์ต่อสัปดาห์ก็คือ40ล้านบาท นะครับ สัปดาห์นะ สัปดาห์40ล้านเดือนเท่าไหร่อ่ะ160ล้าน ปีเท่าไหร่ล่ะพันกว่า 1,600 กว่าล้าน นะถ้าคิดเป็นเงินปอนด์เนี่ยก็ เดือนละ4ล้านปอนด์ ปีละ50ล้านปอนด์3คนก็เท่ากับได้นักเตะคนหนึ่ง ใช่ไหม แต่ว่ามันเป็นเงินที่เขาต้องจ่ายแบบเป็น fixed cost ไงมันต้องจ่ายเข้าทุกสัปดาห์สัปดาห์ นะทุก7วันทุก7วันนะเพราะว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็นแรงงาน ฝีมือนะครับไม่ใช่พนักงานประจำ ถูกไหมอ่ะก็รอดูกันแล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรผมทิ้งท้ายคำถามในช่วงกลางคลิปไปแล้วนะเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะมีคลิปอะไรที่น่าสนใจเพราะว่าเรื่องของรูเบน อโมริมเนี่ยอย่างที่บอกไปเมื่อวาน วีซ่าทำงานคือ work permit เนี่ยยังไม่ได้ ก็มีข่าว รายงานมาว่าก็น่าจะใช้เวลาประมาณ 2 วัน จันทร์อังคารเต็มที่ก็คือพุธนะครับอย่างเร็วอย่างช้าไม่เกินวันศุกร์ ที่รูเบน อโมริมจะเข้าไปเหยียบย่างที่แคริงตันสนามซ้อมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอ่ะวันนี้พอแค่นี้นะครับเรื่องของโมซาลาห์ผมว่าน่าสนใจมากๆแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ